สวัสดีค่ะ ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงการนับยอดปรับระดับค่ะ ซึ่งนี่เป็นจุดเด่นของระบบ MGM จะทำให้คุณก้าวไปสู่รายได้หลักแสนต่อเดือนได้ง่ายขึ้นนะคะ ข้อแรกก็คือการนับยอด สาม เดือนติดกัน ถ้าวันนี้คุณมีบัตรนายหน้าแล้วนะคะ ขั้นต่อไปในการปรับระดับก็คือมียอดสะสมใน สาม เดือน สามแสน บาท ยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ เดือนที่หนึ่งมียอดเข้ามา สามหมื่น บาท เดือนที่สอง ห้าหมื่น เดือนที่สาม สองแสน นับ สาม เดือนติดกันคือ สองแสนแปดหมื่น บาท ยังไม่ถึง สามแสน นะคะ พอเดือนที่สี่มียอดเข้ามา สองแสน บาท นับย้อนไปอีก สอง เดือน เป็น สาม เดือนติดกันนะคะ คือ สี่แสนห้าหมื่น บาท ตอนนี้สามารถปรับไปสู่ระดับ สี่ รับ MGM เพิ่มขึ้นได้แล้วนะคะ เมื่อกี้นี้นับให้แล้ว สาม เดือนติด นับไปแล้วยังนับให้อีก คืออะไร เมื่อกี้เราเพิ่งปรับระดับไปเมื่อเดือนที่สี่นะคะ พอเดือนที่ห้า มียอดเข้ามาแบบท่วมท้นเลย สองล้านห้าแสน บาท นับย้อนหลังกลับไปอีก สอง เดือน เป็น สาม เดือนติด รวมกันแล้วคือ สองล้านเก้าแสน บาท แค่ สองล้านเจ็ด ใน สาม เดือนก็คือปรับระดับ สอง แล้ว ตอนนี้คือ สองล้านเก้า ก็ปรับสู่ระดับ สอง รับ MGM เพิ่มขึ้นได้เลย จะเห็นแล้วว่า สองแสน ในเดือนที่สาม และเดือนที่สี่เนี่ยเพิ่งจะนับ นับไปเดือนที่แล้วนี่เอง แต่พอมีเดือนล่าสุด ยอดที่เคยนับไปแล้ว ก็นับให้อีก อันนี้เป็นจุดเด่นที่ค่อนข้างสุดยอดเลยทีเดียว การนับยอด เป็นการนับยอดรวมทั้ง สาม ระบบ แล้วก็นับเบี้ยไม่นับพอยต์ด้วยนะคะ ยอดที่เราเห็นอยู่นี้คือยอดเบี้ยที่แจ้งงานเข้ามานะคะ ในบางที่เนี่ย เบี้ยที่แจ้งงานเข้ามาเนี่ยต้องไปหารเป็น point สำหรับธุรกิจ MGM แล้วสบายใจได้นะคะ ไม่มีการหารให้เป็น point อีก ยอด สองล้านห้า ที่เข้ามาเนี่ย เป็นยอดที่เกินจริงไปไหม คำตอบก็คือไม่เกินจริงนะคะ เพราะว่ายอดเนี่ยนับรวมทั้ง สาม ระบบก็ประกอบไปด้วยศรีกรุงโบรกเกอร์ ซึ่งเป็นยอดทางด้านวินาศภัย ศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์ เป็นยอดของประกันชีวิต แล้วก็ประกันออนไลน์ผ่าน เจ็ดสองสี่ ดังนั้นเบี้ยหลักแสนหลักล้านสำหรับประกันชีวิตค่อนข้างเป็นไปได้สำหรับตัวเลขนี้ นอกจากนี้นะคะ การนับยอดไม่ใช่ยอดขายของคุณคนเดียวนะคะ เป็นยอดขายของทั้งทีมรวมกัน สมมติว่ามีการสร้างทีมงานแบบนี้นะคะ คุณสองไปแนะนำคุณหกไว้สามท่าน แนะนำคุณสี่ไว้หนึ่งท่าน คุณสี่ก็ไปแนะนำคุณหกไว้สี่ท่าน คุณห้าก็แนะนำคุณหกไว้อีกห้าท่าน แล้วการนับยอดรวมปรับระดับเป็นอย่างไร ยอดนับรวมปรับระดับของคุณห้าคนนี้ ก็คือยอดแจ้งงานของคุณห้ารวมกับคนที่คุณห้าไปแนะนำไว้ตามกรอบสีชมพูนี้นะคะ ยอดนับรวมปรับระดับของคุณสี่ ก็คือยอดส่วนตัวของคุณสี่ รวมกับคนที่คุณสี่ไปแนะนำไว้และที่แตกออกไปก็คือกรอบสีแดงนี้นะคะ เซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นคุณสองแนะนำคนไว้แค่สี่คนเองค่ะแต่ยอดรวมปรับระดับก็คือยอดแจ้งงานของคุณสองคนที่คุณสองแนะนำไว้ รวมทั้งที่แตกออกไปด้วยดังนั้นยอดรวมปรับระดับของคุณสอง ก็จึงเป็นยอดทั้งหมดในกรอบสีเขียวนี้นี่เองโอ้สุดยอดจริงๆและข้อสุดท้ายค่ะก็คือ ยอดยอดถึงนะ โตข้ามขั้นได้เลย ไม่ต้องรอสามเดือน ถ้าวันนี้นะคะคุณมีบัตรนายหน้าวินาศภัยหรือบัตรนายหน้าประกันชีวิตก็แล้วแต่มียอดแจ้งงานเข้ามาตูมเดียวนะคะหกล้านไม่ว่าจะเป็นวินาศภัยหรือประกันชีวิต ปรับระดับเป็นระดับที่หนึ่ง รับ MGM เพิ่มได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอสามเดือนค่ะแล้วก็ไม่ต้องรอเติบโตทีละขั้น เป็นไงคะทั้งหมดนี้ก็คือจุดเด่นของการนับยอดปรับระดับของระบบ MGM เพื่อให้คุณก้าวไปสู่รายได้ Passive Income หลักแสนต่อเดือน ได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องลงทุน ดีไหมคะ พบกันในวิดีโอถัดไปค่ะ